สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TuTorGG และคลิปนี้คือคลิปสรุปเรื่อง log โดยคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่เคยเรียนเรื่อง log มาแล้ว และต้องการจะทบทวนเนื้อหาก่อนที่จะไปสอบ เนื้อหาในคลิปนี้จะครอบคลุมทั้งหมด 5 เรื่อง ได้แก่พื้นฐาน สูตร กราฟ สมการ และอสมการ ไปเริ่มที่ส่วนแรกกันเลย พื้นฐานของ log ฟังก์ชัน log คืออะไรกันแน่ ฟังก์ชัน log นั้นก็คือฟังก์ชัน inverse ของ expo นั่นเอง ใครจำ expo ไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิป expo ก่อนได้เลย ทีนี้มาทวน expo สักเล็กน้อย ฟังก์ชัน expo หน้าตาของมันก็คือ y เท่ากับ a ยกกำลัง x โดยที่ a นั้นก็คือตัวเลขนั่นแหละ ก็ 2 3 4 หรือเป็นทศนิยมก็ได้เนอะ ทีนี้เราจะทำการ inverse ฟังก์ชันตัวนี้ วิธีการ inverse ทำง่ายๆเลยก็คือสลับ x กับ y ที่ไหนเป็น y เปลี่ยนเป็น x ที่ไหนเป็น x เปลี่ยนเป็น y ซะ เราก็เลยได้เป็น a x เท่ากับ a ยกกำลัง y เสร็จแล้วเราก็จะทำให้เหลือแค่เป็น y โดดๆ ซึ่งวิธีการก็คือเราจะดัน a ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง สิ่งที่เราจะได้ก็คือเป็น log ฐาน a ของ x เท่ากับ y ตัวนี้เราอ่านว่า log ฐาน a ของ x นะ หรือจะอ่านว่า log x ฐาน a ก็ได้ โดยที่มันก็มีเงื่อนไขอยู่ ก็คือ a จะต้องมากกว่า 0 และ a ไม่เป็น 1 ส่วน x ก็ต้องมากกว่า 0 นะ ที่มามันก็มาจากตัว domain range ของฟังก์ชัน expo นั่นแหละทีนี้มาลองดูกันแบบเร็วๆ เราควรจะกลับไปมาได้เลยระหว่าง log กับฟังก์ชันยกกำลัง อย่างเช่น เราเจอ log 5 ของ x เท่ากับ y เจออย่างนี้ทำยังไง ให้เราดัน 5 ขึ้นไป ให้มองว่าตอนแรก 5 มันถูกล็อกอยู่ เหมือนเป็นนักโทษนะ ทีนี้พอ 5 ถูกปล่อยตัว 5 มันแรงเหลือ ไปยก y ขึ้นไปเลย กลายเป็น 5 ยกกำลัง y ส่วนฝั่งซ้ายก็เหลือแค่ x อย่างเดียว โอเคไหม นักโทษออกจากล็อก เอาไปยกกำลังอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เราต้องมองกลับไปกลับมาให้ได้เร็วเลย ไม่งั้นจะทำข้อสอบไม่ทัน ซึ่งพี่ก็มีทริคในการ หาค่า log แบบเร็วๆ สมมุติเราเจอ log ฐาน 2 ของ 8 วิธีมองก็คือ ให้เรามองว่า 2 ตัวฐานเนะยกกำลังอะไรถึงจะได้ 8 ซึ่งคำตอบก็คือ 3 เพราะ 2 ยกกำลัง 3 ได้ 8ลองมาทดสอบอีกรอบหนึ่ง log ฐาน 5 ของ 25 5 ยกกำลังอะไรได้ 25 ตอบทันที 2 ไง ง่ายไหม ให้ดูว่าตัวฐานยกกำลังเท่าไหร่ได้ตัวหลังแค่นั้นเอง โอเค นี่ก็จบไปแล้วสำหรับพื้นฐาน ไปต่อกันที่สูตร log โอเคมาสูตร log สูตรแรก a ยกกำลังอะไรได้ a ก็ 1 ไงใช่ไหม ไม่ต้องจำเลยสูตรนี้ a ยกกำลัง 1 ก็ได้ a สูตรที่ 2 a ยกกำลังอะไรได้ 1 ก็ไม่ว่าเลขอะไรยกกำลัง 0 ก็ได้ 1 หมดนะที่ไม่ใช่ 0 นะ a ยกกำลัง 0 ได้ 1 ก็เลยตอบเป็น 0 นั่นเอง 2 สูตรแรกแทบไม่ต้องจำ ต่อมาสูตรที่ 3 เราเจอ log ของ x กับ y คูณกันอยู่ log ของตัวคูณกัน จับมาบวกกัน แล้วก็แยกพจน์ ส่วนถ้ามันหารกันอยู่ log x หาร y กลายเป็น log x ลบกับ log y โอเคนะตัวฐานเหมือนเดิมหมดนะตอนนี้ยังไม่ต้องสนใจฐาน โอเค สูตรที่ 5 อันนี้เป็นสูตรแปลงฐานและ เราเจอ log a ของ x เราเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นฐาน b เลย ทั้งบนทั้งล่างเป็น log ฐาน b แล้วตัวที่เคยอยู่ด้านหลังเนี่ย x ก็คือมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือ x และ a เคยอยู่เป็นฐานนะ เปลี่ยนมาอยู่ตรงเป็นตัวส่วนแทน โอเค สูตรที่ 6 ก็คือสูตรสลับฐานเหมือนกัน อันนี้เขาจำง่ายเลยก็คือ เราพลิกเศษส่วนใช่ไหม log ก็พลิกด้วย เอาอยู่ข้างล่างแล้วก็พลิกตัว x ไปเป็นฐานแทน ต่อมาสูตรที่ 7 สูตรที่ 7 คือเวลาตัวหลังเรามียกกำลัง n อยู่ จำง่ายๆตบมันลงมา ตบ n มันลงมาอยู่ข้างหน้าเลย กลายเป็น n log ฐาน a ของ x นั่นเอง สูตรที่ 8 อันนี้พิมพ์ผิดนิดหนึ่งโทษที อันนี้ไม่มีกำลัง n นะ โอเค เราเจอ log ฐาน a ยกกำลัง n ของ x อันนี้มันยกกำลังที่ฐาน เวลามันยกกำลังที่ฐาน เราตบลงมาเหมือนกัน ตบอย่างเดียวเลย ตบมาอยู่ข้างหน้านะ แต่จากเดิมมันเคยอยู่ที่ฐาน เพราะงั้นมันก็จะยังอยู่ข้างล่างเหมือนเดิม มันจะกลายเป็น ตัวส่วนกลายเป็น1ส่วน n อยู่ข้างหน้า ต่อมาสูตรที่ 9 จุดสังเกตง่ายๆ อันนี้รวมกับเรื่องเลขยกกำลังแล้ว a ยกกำลัง log ฐาน a ของ x ถ้าเลข log ที่เป็นตัวยกกำลังตรงกันกับตัวฐานเลยเนี่ย เหมือนตัดกันอะ สุดท้ายเหลือแค่ x โอเคไหมโอเคไหมต่อมาสูตรสุดท้าย สูตรนี้พี่ว่าเป็นสูตรที่ดู Amazing มาก คือเราสลับ ตัว x กับ y เลยเป็นแบบนี้นะ สมมุติเราเจอเลขยกกำลังที่เป็น log เราสามารถสลับตัวฐานของเลขยกกำลังกับตัวหลัง log ได้เลย เป็นอย่างนี้ y สลับกัน โอเค 10 สูตรจำให้ขึ้นใจ ทำโจทย์ได้ แทบจะไม่มีสูตรมากกว่านี้แหละ ไปต่อกันที่กราฟ log กราฟ log เราจะแบ่งเป็น 2 กรณี กรณีแรก ทวนฟังก์ชัน log ก่อน ฟังก์ชัน log คือ y เท่ากับ log ฐาน a ของ x นะ โอเค แบบที่ 1 ก็คือฐาน หรือก็คือ a นั่นแหละนะ มากกว่า 1ถ้าฐานเราเลขเยอะ มันจะกลายเป็นฟังก์ชันเพิ่ม โอเค วิธีดูกราฟอย่างที่เคยสอนไปในคลิป Expo ให้เราเริ่มอ่านจากซ้ายไปขวาของแกน x อ่านไปซ้ายไปขวา เห็นไหมค่า y เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ x เรามากขึ้น y ก็มากขึ้นตาม อย่างเงี้ยเราเรียกว่าฟังก์ชันเพิ่ม และสิ่งที่สำคัญของฟังก์ชันกราฟ log เลยก็คือต้องผ่านจุด 1 0 ก็เพราะว่า log ของ 1 เท่ากับ 0 เนี่ย มันก็เลยต้องผ่านจุด 1 0 โอเค ต่อมากรณีที่ 2 ก็คือฐาน มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 อันนี้จะเป็นฟังก์ชันลด โอเค ฟังก์ชันลดก็ดูอย่างนี้เลย ไล่มาซ้ายไปขวาแบบมันค่อยๆลดค่า y ค่อยๆลดลงเรื่อยๆเหมือนทิ้งดิ่งลงมา จุดที่ผ่านเหมือนกัน 1 0อันนี้ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดต้องผ่านจุดนี้ ถ้าเราจำเรื่อง expo กราฟ expo ได้นะวิธีแบ่งเหมือนกันเป๊ะ อันนึงเป็นฐานมากกว่า 1 อีกอันนึงเป็นฐานมากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 โอเคมาเรื่อง รองสุดท้ายและเรื่องสมการ แบ่งเป็น 2 กรณี ฐานเหมือนกันตัวหลังต้องเหมือนด้วย อย่างเช่น log ฐาน 3 ของ x บวก 5 เท่ากับ log ฐาน 3 ของ 7 อันนี้เรามองเหมือนตัด log ได้เลยอะ ฐานต้องเหมือนนะฐานต้องเหมือนไม่งั้นตัดไม่ได้ กลายเป็น x บวก 5 เท่ากับ 7 เลย ต่อมาอันที่ 2 ฐานไม่เหมือนตัวหลัง เป็น 1 อย่างนี้ log ฐาน 5 ของ 8 เท่ากับ log ฐาน3ของ x สังเกตว่าฐานไม่เหมือนกัน อันหนึ่งเป็น5อันหนึ่งเป็น3อย่างเนี้ยโอเคตัวหลังเป็น1หรือไม่ก็จะต้อง ย้ายข้างแก้สมการนะ มี2แบบมี2แบบ ถ้าเป็นอย่างนี้ให้เราย้าย3ไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็ได้เป็น3ยกกำลัง log ฐาน5ของ8เท่ากับ x ก็สามารถตอบแบบนี้ได้ หรืออีกกรณีหนึ่งเราเจอแบบนี้ log ฐาน5ของ x เท่ากับ log ฐาน3ของ x ถ้าเป็นเคสนี้เนี่ยมันแทบจะ x มันแทบจะเป็นตัวไหนไม่ได้เลยถูกไหมว่ามันจะแทบไม่มีโอกาสเท่ากันเลย อันนี้จะมีกรณีเดียวที่จะทำให้เท่ากันได้คือ x จะต้องเป็น1เท่านั้น เพราะว่า log ของ1จะได้เป็น0มันจะได้กลายเป็น0เท่ากับ0และสิ่งสำคัญของสมการ log เลยก็คือดอกจันไป100ดอก ตรวจคำตอบเสมอ เพราะว่า log ในเงื่อนไขมันเยอะทั้งตัวฐานต้องเป็นบวกแล้วก็ตัวด้านหลังต้องเป็นบวกด้วยใช่ไหมพอเราได้ x ออกมาแล้วให้เราเอาไปแทนค่ากลับและเช็คว่ามันยังเป็นไปตามเงื่อนไข เรื่องสุดท้ายสมการ log สมการ log แบ่งเป็น2แบบอันแรก ถ้าฐานมากกว่า1อย่างเช่น log ฐาน9ของ x กำลัง2บวก1น้อยกว่า log ฐาน9ของ5อันนี้ จำไว้เลยว่าเครื่องหมาย เหมือนเดิมได้เลย น้อยกว่าก็เป็นน้อยกว่าเหมือนเดิม แล้วก็ถอด log เลยก็เป็น x กำลัง2บวก1น้อยกว่า5ส่วนกรณีที่2ฐานมากกว่า0แต่น้อยกว่า1ก็คือเป็นทศนิยมนั่นแหละเนาะ อันนี้ให้กลับเครื่องหมาย อย่างเช่น log 0.2 ของ 6 น้อยกว่า log ฐาน 0.2 ของ x อันนี้ฐานน้อยกว่า 1 แล้วนะ เพราะงั้นเครื่องหมายน้อยกว่าต้องเปลี่ยนเป็นมากกว่า แล้วก็ถอด log เหมือนเดิม โอเค ถ้าเราจำ expo ได้เหมือนเป๊ะ ฐานมากกว่า 1 เครื่องหมายเดิม ฐานน้อยกว่า 1 กับเครื่องหมาย นั่นแหละมันเป็น คือถ้าจำทำ expo ได้ ก็จำมาใช้กับ log ได้เลย แต่เรื่อง log เนี่ยจะมีสิ่งที่ต้องจำ เอากลับมาพูดอีกรอบหนึ่งจากสไลด์ที่แล้ว ตรวจคำตอบเสมอนะจำไว้ว่า log มันเรื่องมาก ต้องตรวจคำตอบเสมอ ไม่งั้นเราทำจนเสร็จแล้วนะ ลืมตรวจคำตอบ กลายเป็นว่า x ตัวนี้ใช้ไม่ได้ ก็เรียบร้อยเสียคะแนนไป โอเค แล้วนี่ก็จบแล้วสำหรับคลิปสรุปเรื่อง log ใครมีคำถามมีคอมเมนต์อะไรไปพิมพ์ที่ด้านล่างคลิปได้เลย แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ